อยู่เหรอ อ๊อฟ
ใช่พี่ไล่ไปแล้ว
อ่ะดูใหม่ มาแล้วโหลดแล้ว
เฮ้ยซุปเปอร์บู ยัง มั่ว ไม่โหลดแล้วเว้ย กระโดดอยู่เนี่ย อ๋อภาพดับ
ไม่ดับมึงกดรีดิ รอไปแป๊บนึงมันหมุนใช่ไหม
ใช่
มายัง
ยัง มันหมุนขอพรจากฟากฟ้าอยู่ดิ โอ้ยถ้าทางยศใหม่ได้เฮียเบื่อว่ะ6อาวุธ8วันเฮียเอ้ย ครับภาพมาแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงครับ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 จังหวะนี้ แห้ง
แห้งอะไรวะ
เอาหมวกแตกเลย เล่นหมวกปืนเล่นอยู่ แห้ง
ดูอยู่ดิเป็นไง
ดูอยู่ดูอยู่ โหลดอยู่ยังไม่โหลด
อยากรู้กระตุกเปล่าแค่นั้นเอง
ไม่ตก
ภาพแตก
ไม่ดาวเลื่อนดาววิ่งปกติ
ฮะ
ยศดาวมันกระพริบปกติอยู่ โหลดแล้ว เอามาแล้ว
มึงปรับตรงนั้นน่ะได้มากสุดเท่าไหร่กี่พี 420p อะ
720p
720เหรอ
ครับ
มึงปรับให้ชัดเลยให้ชัดแล้วมึงกระตุกวะ
เนี่ย720ก็ชัดแล้วนะแล้วก็ตกเนี่ย มันก็ตกเป็นบางจังหวะบางที
แต่ตอนที่ภาพไม่ชัดนี่มึงได้ปรับยังให้ภาพชัดอะ
ไม่ได้ปรับเลย
อ้าว สัตว์ ออฟ ปรับได้ปะ
ฮะ
ปรับได้ไหม
ปรับเหรอ
ปรับให้มันชัดอะ
ผมปรับเนี่ยมันชัดอยู่นะ
ชัดอยู่เปล่า
ชัดอยู่
ในเกมมันชัดเปล่า
อุ้ยหนาวอ่ะ หมุนอีกแล้ว
กูยิงเป้าจะเสร็จแล้วแต่กูยังในนั้นกูยังไม่กดเข้าไปยิงอีกเหรอวะ
เพิ่งกดเริ่มเนี่ย
<laughs> หน่วงไว้ไง30 วิชัดไหม ยังกระตุกอยู่เนี่ย
กระตุกเลยมาถึงหมุนตึ๊บเลยครับหมุนก่อนเลย เป็นการทักทายครับเปิดศักราชมา
ไปเฉยเลยเว้ย ออนไลน์แล้วครับผม ดึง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  มาแล้วออฟออฟมาแล้วออฟมาแล้วใช่ไหม ออฟมายัง มายัง
ยังพี่มาแล้วมาแล้วหมุนอยู่หมุนอยู่
ถ้ามึงปรับภาพชัดกูว่ากระตุกว่ะว่ามึงนั่นแหละกระตุก มึงลองปรับให้เป็น360ดิ 360p ดิ ลองดูว่ามัน
พอเป็นเท่าไหร่ 360อ่ะ
ดูดิมันกระตุกไหมถ้ามันไม่ มึงก็ลองปรับเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิด
มันไม่
เป็น 480เป็น720
มันไม่ มันไม่
เคยบินไหมสัตว์
<laughs> เฮ้ยได้เว้ย ได้เว้ยไม่กระตุกเว้ย ที่มันยิงอยู่ใช่ไหม ยิงหัวครับยิงหัวแตกแล้ว เอากระตุกเลยสัตว์เอ้ย ตกที่เดิม มันหมุนค้างที่เดิมอ่ะพี่แพ็ค
ที่ไหนหน้าโก หน้าโกอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่
refresh หน้าจอดิ เอ้าทำไมมันหล่นมาเข้าไปในโกใหม่วะ ใช่ไหม เข้าไปในโกใหม่ใช่ไหม
เออใช่ใช่มันมาอีกรอบหนึ่ง
มาแล้ว ใช่ไหมมาหน้าจอเกมแล้วใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยบวกสองติดแล้วมามีกำลังใจสู้แล้วมา
กระตุกเปล่าออฟดูให้หน่อยเฮีย
โหลดอยู่ ครับปาระเบิดแล้วครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ปาระเบิดครับภาคแปดนิดหน่อยครับ ไปโปรแล้วครับปาระเบิดแฟด3ลูกครับ
ปรับภาพให้มันชัดดิ
เดี๋ยวดูก่อนว่า360มันจะตกหรือเปล่า
480ก็ไม่กระตุก ปรับ 720 เลยกูว่า
ลอง 480
ดูรู้เรื่องไหมเนี่ย
ได้อยู่
720
480
720ดิ
ผมลองแบบ
ไม่กระตุกเลยใช่ไหม
เออไม่กระตุกเลย แต่ภาพมันก็แตกอยู่มันก็โอเค
นิดเดียว แตกอะ น้อยกว่ารอบแรก ใช่ไหม
ใช่